วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเราล้างจานอาหารพร้อมกับล้างแก้วน้ำเนี่ย กลิ่นอาหารจะติดแก้วจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bellbae Channel แต่วันนี้เราไม่ได้จะพาไปกิน ไม่ได้จะพาไปเที่ยวนะคะ เราจะมาทำการทดลอง ใช่หรือมั่วจริงหรือไม่ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงจะมาทำการทดลอง มันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา ซึ่งคุณแม่ก็จะเป็น บ่น บ่นตลอดถ้าใครทำแบบนี้ ก็คือแก้วเนี่ย ห้ามเอาเข้าไปวางไว้ในอ่างล้างจานที่มีจานที่กินข้าวอยู่ยังไม่ได้ล้างห้ามเอามาวางปนกันห้ามใช้สก็อตไบรท์รวมกับแก้วกับจานห้ามล้างกันเดียวกันต้องแยกกันไม่งั้นกลิ่นมันจะติดมันจะเหม็นคาวมันไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยจะมาทดลองว่า สิ่งที่เราได้รับการบ่นมาเนี่ยมันจริงหรือมั่วนิ่มก็คือ เราจะเอา น้ำปลาเครื่องปรุงพวกนี้นะคะ ใส่เข้าไปในแก้วที่เป็นแก้วกับแก้วพลาสติก ก็เหมือนกับแช่ไว้เหมือนกับว่าเราเอาแก้วเนี่ยไปวางไว้ในอ่าง ที่มีจานกินข้าวอยู่ แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะมาใช้ซันไลต์ล้างกับสกอตไบรท์สกอตไบรท์อันนี้คือสกอตไบรท์ที่เราใช้ล้างจานล้างทุกอย่างที่ใช้ทุกวันเลย จะเอามาทำการล้างแก้ว อันนี้นะคะ เราก็จะมา ดมดูซิว่า กลิ่นเนี่ยมันติดไหมอย่างที่แม่บ่นอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวไปทำการทดลองกันนะคะเบลจะเป็นคนผสมเองนะคะ ว่าเบลจะใส่อะไรลงไปบ้าง เราจะใส่ซอสหอยนางรมก่อน อันนี้ก็กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงมากนะ หิวข้าวเลย พอไหม ซีอิ๊วดำ อันนี้ก็ไม่เหม็นนะ หอม หวานหวานกินกับข้าวมันไก่ ต่อด้วย น้ำปลา อันนี้คือเหม็นสุดบอกเลย ปกติเราไม่ชอบกินน้ำปลา ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป พอ แล้วก็ทำการ คน ขอเติมน้ำปลาอีก มีแต่กลิ่นกลิ่นซีอิ๊ว นี่นะคะก็เหมือนกับว่าเรากำลังกินอาหารอยู่แล้วเราก็ เอาแก้วลงไปปนกับจานอาหารที่มีซอสและน้ำแกง อืม ใช้ได้ละ มอบให้ทีมงานเอาไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าแก้วไหนจะติด ไปรอดูกัน ไป
Few moments later.
เอาละค่ะ นี่ก็คือล้างแล้วก็ตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มดมกันก่อน ดมจาก จากจากอันนี้ก่อนละกัน เป็นแก้วพลาสติก สีเหลือง ทำไมกลิ่นไม่เหมือนกันล่ะ อ่ะ อันนี้ดมแล้วต้องเลือกเลยไหม เลือกเลยนะ เอาอีกทีนึง กลิ่นไม่เหมือนกันจริงๆนะ เลือกเลือกสีเหลือง ต่อมา มีนี่นะคะ A B C ติดไว้ เริ่มจาก A
พูดด้วยว่าแบบเป็นยังไง ให้แบบมั่นใจแค่ไหน
อันนี้คือล้างใหม่เหมือนกันพร้อมกันเลยเปล่า
อธิบายด้วย
ว่างเปล่า ต้องลองกินดู พลาสติกอะ แยกออกว่าอันนี้มีกลิ่นค่อนข้างแรงกว่าสองอันนี้ ขอใช้ตัวช่วย ชิม เราจะใส่น้ำเข้าไป
พูดว่าดมอย่างเดียวแยกไม่ได้ คือเบลไม่พูด
คือเราไม่มีกลิ่นดอนดมเราไม่มีกลิ่นไงเราก็จะใส่น้ำเทสเข้าไป
แยกไม่ได้เหมือนกัน
ยังสรุปไม่ได้ เริ่มมีกลิ่นขึ้นมานิดนึงนะคะเลือกเลยแล้วกันไม่รู้ล่ะเราเลือก C A เก็บไว้ก่อน ชิมน้ำพลาสติกด้วยเหรอ อันนี้มีกลิ่นเหมือนน้ำปลา แล้วกัน อืม
แก้วเสีย
อันนี้เริ่มมีกลิ่น อันนี้ก็มีกลิ่น สงสัยมันติดสกอตไบรท์มันหรือเปล่า เหมือนที่แม่บอกเลยแกว่าอย่าใช้สกอตไบรท์อันเดียวกัน ขอเปลี่ยน อ่ะสรุปเบลเลือกสีเขียวกับสีเฉลยได้ไหม เฉลยได้ไหม เฉลยสีไหน โอ้ยเราถูกตอนแรก แล้วแก้วนี้ล่ะ
เอ
เอเหรอ เอก็เหม็น
เราด้วย
ว่างเปล่า ว่างเปล่า ถ้าอยู่ๆมาแบบเรากินข้าวกินข้าวอยู่น้ำมาปุ๊บวางกระดก ไม่ได้กิน อยู่น้ำจัง ไม่ได้กิน สรุปว่า มั่วนิ่มนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าเราเป็นการทดลองของเรานะแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเฉยๆเราไม่ได้ไปลำเอียงหรืออะไร หลักๆก็คือไม่ได้กินค่ะ แต่ว่าต้องให้แม่มาดม <laughs> เพราะมันเป็นปัญหาของแม่
โหยหาความรักความเมตตา
อันนี้เราก็ทดลองให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอให้เพื่อนๆมีปัญหาที่บ้านเหมือนกับเราก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้แม่
ถ้า เออแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่ประสบปัญหาเหมือนเบลนะคะที่โดนแม่ ก็เปิดคลิปนี้ได้เลยค่ะให้คุณแม่คุณดูให้คุณพ่อคุณดูใครที่อยากให้เราทดลองหรือพิสูจน์อะไรก็ ส่งมาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
พูดออกมา
ถ้าอันไหนเราสามารถทำได้เราก็จะทำให้ดูค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เราไม่ได้มั่วนะ